วันนี้เรามาลองดูกันว่า ฝั่งตะวันตกเขาคิดเรื่องเงินกันอย่างไร ผมอยากเริ่มด้วยคำถามง่ายๆนะครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงต้องตื่นเช้ามาทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน 5-6 วันต่อสัปดาห์ เพื่อแลกกับเงินเดือน หรือทำไมเราถึงคิดว่าการมีงานที่เงินเดือนดี คือสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จ ผมเองก็เคยไม่เคยตั้งคำถามเรื่องนี้เลย จนผมไปอ่านหนังสือปรัชญาเจอ แล้วถึงกับต้องหยุดคิด ที่เราใช้ชีวิตแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เริ่มจากคนที่หลายคนเรียกว่า บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ อดัม สมิธ ท่านมีแนวคิดที่น่าสนใจมากคือ ถ้าทุกคนทำตามความต้องการส่วนตัว ในที่สุดสังคมก็จะได้ประโยชน์โดยรวม ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าถ้าเราเห็นแก่ตัวสังคมจะดีขึ้น แต่ที่จริงแล้วสิ่งที่ท่านหมายถึงคือ เมื่อคนขายก๋วยเตี๋ยวอยากได้เงิน เขาก็จะทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยที่สุดเพื่อให้คนมาซื้อ และคนที่ซื้อก็ได้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยกิน นี่คือมือที่มองไม่เห็นที่จัดการให้เศรษฐกิจเดินต่อไป โดยไม่ต้องมีใครบังคับ ผมคิดว่าแนวคิดนี้อธิบายได้ว่าทำไมระบบทุนนิยมถึงอยู่รอดมาได้ยาวนาน แต่มันก็ทำให้เราเริ่มคิดว่าการแสวงหาผลประโยชน์เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ก็มีคนที่คิดต่างออกไป นั่นคือคาร์ล มาร์กซ์ ท่านบอกว่าระบบทุนนิยมทำให้คนงานกลายเป็นเครื่องจักรคนหนึ่งที่ทำงานซ้ำๆเพื่อแลกกับเงินเดือน แต่ไม่เคยได้เห็นผลงานที่สมบูรณ์ของตัวเอง เขายกตัวอย่างว่าคนที่ทำงานในโรงงานผลิตรถยนต์ อาจจะติดแต่ล้อยางทั้งวัน แต่เขาไม่เคยได้เห็นรถคันที่เขาช่วยสร้างวิ่งไปบนถนน ผลคืองานกลายเป็นของแปลกหน้า คนเราทำงานแค่เพื่อแลกเงิน ไม่ใช่เพื่อความภาคภูมิใจในผลงาน ตอนอ่านตรงนี้ผมนึกถึงตัวเองเลยครับ เคยมีช่วงที่ทำงานแค่เพื่อรอเงินเดือนออก รู้สึกเหมือนเป็นหุ่นยนต์ ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร มาร์กซ์ทำให้ผมเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่างเปล่า แม้จะมีเงินเดือนดี แล้วก็มีแม็กซ์เวเบอร์ที่มีทฤษฎีน่าสนใจเรื่อง Protestant Work Ethics ท่านบอกว่าระบบทุนนิยมเกิดขึ้นได้ เพราะคริสตศาสนานิกายโปรเตสแตนต์สอนว่าการทำงานหนักและประหยัดคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ คนที่ทำงานหนักและรวยจึงถูกมองว่าเป็นคนที่พระเจ้าให้พร ส่วนคนที่ขี้เกียจและจนถูกมองว่าเป็นคนที่พระเจ้าไม่ชอบ ผลคือคนตะวันตกเริ่มทำงานหนักมากขึ้น เก็บเงินมากขึ้น แล้วนำเงินไปลงทุนต่อ จนกลายเป็นระบบทุนนิยมที่เราเห็นวันนี้ แต่เวเบอร์เตือนว่าวันหนึ่งเราอาจจะติดกับดักตัวเอง คือทำงานเพื่อทำงาน รวยเพื่อรวย โดยลืมไปว่าเพื่ออะไรเราถึงเริ่มทำแต่แรก ผมคิดว่านี่คือที่มาของวัฒนธรรมทำงานหนักที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ต่อมามีจอห์น สจวต มิลนักปรัชญาแห่งลัทธิอรรถประโยชน์นิยม ท่านบอกว่าสิ่งที่ดีคือสิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากมีความสุขมากที่สุด ฟังดูเหมือนจะเกี่ยวกับเงินนะครับ เพราะเงินทำให้เราซื้อสิ่งที่เราต้องการได้ และสิ่งที่เราต้องการน่าจะทำให้เรามีความสุขใช่ไหมครับ แต่มิลเองก็เตือนว่าความสุขมีหลายระดับ ความสุขจากการอ่านหนังสือดีๆ มันต่างจากความสุขจากการกินไอศกรีม ผมคิดว่านี่คือที่มาของคำถามเงินซื้อความสุขได้ไหม ที่เราถกเถียงกันมาตลอด แล้วก็มีนิเช่ที่คิดแปลกออกไปอีก ท่านบอกว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนมนุษย์ไม่ใช่ความต้องการความสุข แต่เป็นเจตนาสู่อำนาจ ความต้องการที่จะเติบโต พัฒนา ก้าวข้ามตัวเอง ในแง่นี้เงินอาจจะเป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยให้เรามีอำนาจในการสร้างสิ่งใหม่ พัฒนาตัวเอง หรือมีผลกระทบต่อโลก คนที่เข้าใจแนวคิดนี้มักจะไม่ยึดติดกับการสะสมเงิน แต่จะใช้เงินเป็นเครื่องมือในการสร้างตัวเองให้ดีขึ้น ผมคิดว่านี่คือเหตุผลที่ทำไมเศรษฐีบางคนถึงไม่หยุดทำงาน แม้จะมีเงินมากแล้ว เพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อเงิน แต่ทำเพื่ออำนาจในการสร้างสรรค์ เพราะเอาปรัชญาเหล่านี้มาต่อกัน เราจะเห็นว่าวัฒนธรรมตะวันตกสร้างระบบที่คนเราทำงานเพื่อแลกเงิน แต่มักจะรู้สึกว่างเปล่า เพราะไม่เห็นความหมายในงาน ในขณะที่เชื่อว่าการทำงานหนักคือคุณธรรม และหวังว่าเงินจะซื้อความสุขให้ได้ บางคนก็ใช้เงินเป็นเครื่องมือพัฒนาตัวเอง ผลลัพธ์คือสังคมที่มีคนจำนวนมาก รู้สึกว่ามีเงินแต่ไม่มีความหมาย หรืออยากมีเงินแต่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร แล้วเรามาดูตัวเราเองบ้างครับ คนไทยเราที่เติบโตมาในยุคโลกาภิวัตน์เราก็ได้รับอิทธิพลจากทั้งปรัชญาตะวันออกและตะวันตก บางทีเราก็อยากมีเงินเยอะๆตามตะวันตก แต่ก็รู้สึกผิดที่คิดแบบนั้นตามตะวันออก บางทีเราก็อยากทำงานเพื่อความหมายตามตะวันออก แต่ก็ต้องทำงานเพื่อเงินเดือนตามตะวันตก บางทีเราก็อยากอยู่แบบพอเพียงตามตะวันออก แต่ก็อยากมีอำนาจซื้อตามตะวันตก ความขัดแย้งนี้ทำให้เราเข้าใจเงินช้า เพราะเราไม่รู้ว่าควรจะยึดหลักไหน บทเรียนที่ได้ ผมคิดว่าทั้งปรัชญาตะวันออกและตะวันตกล้วนมีข้อดีข้อเสีย ตะวันตกสอนให้เราเห็นว่าเงินคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ และการแสวงหาเงินด้วยวิธีที่ถูกต้องไม่ใช่เรื่องผิด ตะวันออกสอนให้เราเห็นว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง และการยึดติดกับเงินจะทำให้เราทุกข์ การเข้าใจเงินให้เร็วคือการรู้จักนำเอาความรู้จากทั้งสองฝั่งมาใช้อย่างสมดุล รู้จักใช้เงินเป็นเครื่องมือตามตะวันตก แต่ไม่ยึดติดจนเกินไปตามตะวันออก คำถามสำหรับเรา แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าคุณได้รับอิทธิพลจากปรัชญาไหนมากกว่ากัน คุณทำงานเพื่อเงิน หรือเพื่อความหมาย หรือทั้งสองอย่าง คุณมองเงินเป็นเป้าหมาย หรือเป็นเครื่องมือ และที่สำคัญ คุณพอใจกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเงินในตอนนี้ไหม ตอนหน้าเราจะมาดูว่าวิทยาศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องเงินได้อย่างไร ผ่านมุมมองของจิตวิทยาและประสาทวิทยา ว่าทำไมสมองเราถึงตัดสินใจเรื่องเงินแบบนี้